ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้บรรยากาศ ตลาดที่เกาหลีนะผมบอกเลยว่าบรรยากาศฝนตกเล่นน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคนสู้ชีวิตกันนะครับผมเนาะว่าฝนตกขนาดนี้เขายังขายกันแบบเก่งมากเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับผมเนาะพิซซี่ก็อยู่นี่เลยอ่ะอันนี้ตลาดที่อันซองนะผมเนาะเพียนเทศอันซองนะฮะนี่ฮะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าเขาขายอะไรบ้างนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้ก็แบบ ฝนตกนะแต่ทุกคนอ่ะมีร่มนะ ทุกคนมีร่มนะผมเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศข้างหน้าเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้ นี่ของดิบของสดอะไรต่างๆนานานะฮะถึงแม้ฝนจะตกยังไงก็ไม่ใช่อุปสรรคในการที่เราจะมาตั้งขายแบบนี้นะผมเนาะบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยนะฮะ นี่ฮะ แบบนี้แล้วก็เราก็คิดถึงบรรยากาศที่เราเคยขายเหมือนกันเนาะ นี่ฮะ เป็นไง ตลาดเหมือนเป็นอะไรอ่ะว้าวมีสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะ มีขนมโบราณ อ่ะสตรอเบอรี่บ้านเขานี่ไม่รู้โอ้โห <laughs> ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ นี่ฮะ10,000ครับผม นี่แค่ทำกับข้าวกินอะไรปลาอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เป็นชมบรรยากาศฮะ ที่ตลาดของเกาหลีเนาะ เสื้อผ้า 10,000นะผม 5,000 10,000เริ่มต้นอย่างเงี้ยแหละนะฮะเนาะ นี่ เขาเพิ่งตั้งกันเหรอ นะฮะ บอกเลยว่าก็ใหญ่นะ เราเดินไม่หมดนะ นี่ฮะ ตอนนี้4 โมง เกือบจะ5 โมงนะฮะ นี่ปลา ของส่งอาหารทะเลเพียบเลยนะฮะแตงกวาพวก เกษตรอ่ะนะฮะ นี่โหถนนอีกตรงไปนี่ โอ้ มีเยอะเลยนะฮะเดินเข้าไปข้างในก็ได้ด้วย เดินไปทางนู้นก็ได้ด้วยโอ้โหแล้วเราจะเลือกเดินไปทางไหนดีเดี๋ยวเรา เข้าไปทางด้านขวาก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปทางนี้ให้สุดก่อนแล้วก็ค่อย กลับมาดู กลับไปดูอีกทางหนึ่งเนาะว่าขายอะไรกันบ้างแบบนี้นะครับผมเนาะ ก็ส่วนมากเนี่ยปลา เนาะปลาตัวใหญ่ๆมากเลยนะฮะ ขนมก็มีนะฮะ โอ้โห นี่ โอ้เดินไม่สุดแล้วบอกเลยว่ามัน เยอะมากเลยนะฮะนี่ แต่น่าจะสุดแล้วล่ะนี่ไง แต่เราไม่ไปละ <laughs> เราไม่ไปแล้วเราเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของไอ้นั่นอ่ะนี่ฮะ โอ้ นี่ อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย อะไรที่กันล่มสีลุงๆไหลหลากสีแบบนี้บอกเลยว่าค้าขายนะฮะ เนาะนี่กระเป๋าเต็มแล้ว ซื้อจน นี่ฮะ อันนี้คือคนที่ตั้งอยู่ข้างนอกนะครับผมเนาะจะมีคนที่ตั้งอยู่ข้างในอีกนะ เป็นไง ดู นี่ฮะบรรยากาศทางข้างในครับผมเนาะก็มีนะฮะบอกเลยว่าตลาดนี่ใหญ่มากเลยเนาะ ดู โอ้ นี่ฮะ นี่ตั้งขายของชำ ขายของชำนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมีทุกอย่างนะฮะ <laughs> นี่ทางข้างนอกก็เต็มข้างในก็เต็มนะฮะ นี่บรรยากาศ มาเดินงงๆใน ตลาดนัดของเกาหลีอ้าวแล้วทำไมไม่เก็บร่มเนี่ย <laughs> คนอื่นเก็บร่มหมดละ <laughs> โอเคนี่ฮะขนมโบราณ โอ้เป็นไง โอเคอยู่เนาะเนื้อสดๆฮะ ว้าวกับข้าว ของเกาหลีไก่ไข่อันนี้สดๆเลย นะฮะ เดินไปทางไหนดีอ่ะเหมือนตลาดของแม่สายของเมืองไทยเราเลยนะแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็แบบมีหมดเลยนะ นี่ฮะอันนั้นนี้ก็ผ้าห่ม อันนั้นนี้ก็กางเกงที่ผมเคยซื้ออยู่นู่นอ่ะ ดูเต็มหมดเลย <laughs> บอกเลยว่าไปทางไหนก็เต็มอ่ะฮะ เนี่ยแล้วเรา โอ้ของชามอีกแล้วขายของชำนะฮะ แต่แม่ค้าข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยสู้มากเลยเนาะ ข้างในยังพอชิวๆอยู่นะ ฮะผมเนาะ ก็นี่ไง สมมติขนมแบบนี้ขายเยอะเนาะ นะฮะ ขนมแบบนี้ขายเยอะนะฮะ ร้านดอกไม้ ร้านดอกไม้สวยๆ ผลไม้โอ้ จะเดินยังไงหมดเนี่ยมันต่อไปทางนี้อีกนะ จะประมาณนี้นะครับผมเนาะในการเที่ยวชมของตลาดนัด อันซองนะครับผมเนาะนี่ เป็นไง เป็นไงครับ เอ้ยยาฝนมา ฝนตกไม่ใช่อุปสรรคนะผมเนาะนี่ฮะบรรยากาศคร่าวๆสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆนานาสี่เหลี่ยม สี่แยกสี่แยก <laughs> ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะฮะนี่ฮะ นี่ไงนี่ไง ชีจางชีจาง อ๋อมันมีแบบของใครของมันเหรอชื่อไม่เหมือนกันชื่อไม่เหมือนกันนะฮะเนาะก็ ถือว่าโอเคครับ เนาะ นี่ อู้เยอะมากเลยฮะ เดินยังไงหมดเนี่ย เนาะ เมื่อกี้เดินผ่านมาหมดแล้วทางข้างในข้างนอกนะผมเนาะ ก็ มีรถเยอะมากเลยนะฮะ ไดโซนี่แบบของเขาบ้านเขานี่แบบ 2-3 ชั้นเลยนะ เมื่อกี้เห็น คุณยายเขานั่นตัดฝน ขายของกันเยอะมากเลยนะ <laughs> ไหน อยู่จุดไหนวะ น่าจะคนละจุด ที่เราไปแล้วล่ะ นะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เราเดินไปวงกลมแล้วนะเราเดินไปวงกลมแล้วก็ออกมาเมื่อกี้ทานเมื่อกี้ใหม่รอบหนึ่งละ เราเดินไปวงกลมแล้วผมเนาะก็ นี่ถ่ายสินค้าของชาวต่างชาติทุกคนเลยนะผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะนี่ฮะ เดินชมรีวิว ตลาดของเกาหลีนะผมเนาะไทยที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ